สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเลาะหว่านแหหมายคลองครับ หมายคลองเก่านี่แหละ มาซ้ำหมายครับพี่น้อง หลังจากคลิปที่แล้ว เมื่อวานหมานปลากระสูบไปตัวเดียวนะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งคลิปนี้ครับว่ามันสิหมานหรือบ่หมานครับ ไปเลยครับ ลุ้นนำกันเลย โอ้ พี่น้อง ไปนั่งจอบอยู่ข้างในเป็นชั่วโมงแล้วครับ ปลาบ่บ่อนเลย เลยย้ายออกมาติดหม่องแมคโครเขาเฮ็ดงานนี่นะครับเนาะ แมคโครเขาเฮ็ดสะพานครับ เสียงอาจสิดังจักหน่อยนะครับเด้อ เพราะว่ามันอยู่ติดกับแมคโครเนาะ แล้วก็ติดกับเด็กน้อยเล่นน้ำนำ แต่ว่าปลาหม่องนี้มันบ่อนดีครับ ไปๆ ครับ จอบเลยครับ โอ้ย พี่น้อง แหติดไม้อีกแล้วครับ ต้องลงงมอีกแล้วครับนี่ โอ้ พี่น้อง หมานอยู่ครับนี่ แหติดไม้เนาะ โอ้ นึกว่าสิบ่ทัน อาจสิแม่นปลาสวายครับ สวายหรือเทโพบ่รู้ เดี๋ยวค่อยเบิ่งดีๆ ครับ โอเคครับ ปลด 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 นี่ครับพี่น้อง โตปลา โอ้ น่าจะเป็นสวายครับนี่ สวายน้อย เฮ้ย นึกว่าสิบ่ทันปลาครับ แหมันค้างไม้เนาะ ติดต่อครับ อยู่ข้างล่าง น้ำก็ลึก นี่ มันเป็นแนวใดล่ะ นี่ ต้องระวังเงี่ยงมันแน่หน่อยครับ ปลาสวาย เงี่ยงมันคม เออ นี่ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ มันแต้มแรก แม่นแต้มแรกดอก ปานเทื่อนึงแล้ว ได้ปลาน้อยอยู่นี่ครับ เอา เรียบร้อยครับ เข้าถุงมันแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวไปจอบต่อครับ ไปจอบข้างในพุ้นเนาะ ข้างนอกเสียงดังหมดครับ โอ้ พี่น้อง ตัวที่ได้เมื่อกี้นี่บ่แม่นปลาสวายครับ ปลาบึกน้อยเนาะ ปลาบึก เบิ่งแล้วครับ มันเป็นปลาบึกครับ โอเคครับ เดี๋ยวจอบต่อหม่องนี้จะเข้าครับ อู้บอลบอกไงเลยพี่น้องท่านอยู่บ่เนาะ เดี๋ยวลองเบิ่งกันครับ มีต่อทำบ่หม่องนี้ ยันจะมีต่ออีกแล้ว มุดไหลก็เมื่อยนะครับเนาะเมื่อกี้ก็มุดปลด แห หอบเลย ท่านบ่ขึ้นนิดต่อยม้อย เดี๋ยวลองข่าวเบิ่งครับ มาแล้วมีต่ออีหลีครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับเดี๋ยวลงปลดไม้ปลดแหก่อน โอ้ บ่แม่นปลดเบิดแล้วพี่น้องท่านเบิดอยู่ เดี๋ยวลงอีกรอบนึงครับ น้ำก็เลิกพี่น้อง แต่ได้มุดน้ำเราได้ปลายังคุ้มเนี่ยครับ เดี๋ยวลองห่าวเบิ่งเนาะ โอ้ มิดต้อยม้อยครับพี่น้อง โอเคครับ มื้อนี้ก็พอเท่านี้แล้วนะครับเนาะ เมื่อย เมื่อยมุดน้ำปลดแหนี่แหละ โอเคครับผม ไปสรุปผลงานแล้วกลับบ้านกันครับ นี่ครับพี่น้อง สรุปผลงาน ได้ปลาบึกตัวหนึ่ง ตัวประมาณ 3-4 ขีดนี่แหละครับ ตัวบ่ใหญ่ ปลาบึก ปลาบึกนะครับ บ่แม่นปลาสวายเนาะนี่ ปลาบึก ปลาบึก แล้วก็มีปลาไอ้สร้อยนกเขาตัวหนึ่ง แล้วก็มีปลาซ่าตัวหนึ่งครับ ปลาซ่าหรือปลาขี้ขมหรือปลาขาวหางแดงอะเนาะ ปลาขาวสูตรนั่นแหละครับ โอเคครับผม นี่แหละ ถือว่าบ่แห้วนะครับเนาะ มาได้มื้อละโตสองโตก็พอได้อยู่ได้กินแล้วครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง มาหว่านแหหมายคลองกะ มื้อนี้กะหมานอยู่แล้วเนาะ ได้ปลาบึกตัวหนึ่งเนาะ พอได้อยู่ได้กินครับ คลิปที่แล้วก็ได้ปลากระสูบตัวหนึ่ง <laughs> ไปนั่งจอบอยู่ข้างในหมดครับ บักโดนปลาบ่บ่อนเนาะ ก็เลยออกมาหว่านนี่ เสียงอาจจะดังจักหน่อยนะครับเด้อ ในคลิปอาจจะรบกวนจักหน่อยนะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ แล้วมื้อนี้ก็ขอบคุณสู่ผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับ เดี๋ยวค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ